สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ประโยคภาษาอังกฤษที่คนไทยใช้บ่อยค่ะ ประโยคแรก ยุ่งอยู่ไหม ยุ่งอยู่ไหม Are you busy? Are you busy? ยุ่งอยู่หรือเปล่า ยุ่งอยู่ไหม ว่างไหมนะคะ ใช้ได้ความหมายเหล่านี้ค่ะ ทำไมมาสายอ่ะ Why did you come late? Why did you come late? Why did you come late? ทำไมมาสายอ่ะ ขอโทษที่ทำให้รอ Sorry to keep you waiting. Sorry to keep you waiting. ขอโทษที่ทำให้รอ ขอตัวสักครู่นะ Excuse me for a moment. Excuse me for a moment. Excuse me for a moment. ขอตัวสักครู่ ไม่เป็นไร That's okay. That's okay. ไม่เป็นไร That's okay. ก็ดีนะ เชิญเลย เอาเลย That's good. Go ahead. That's good. Go ahead. ก็ดีนะ เชิญเลย ใช้ในกรณีแบบว่าเออมีคนถามว่า เออ มันร้อนจังเลยอ่ะ ขอเปิดแอร์หน่อยได้ไหม อืม ก็ดีนะ เอาเลย เปิดเลยนะคะ That's good. Go ahead. ขอถามอะไรหน่อยสิ Can I ask you something? Can I ask you something? ขอถามอะไรหน่อยสิ ไม่น่าได้นะ No, you may not. No, you may not. ไม่น่าได้นะ ขอคำแนะนำหน่อยสิ Can I ask you for your advice? Can I ask you for your advice? ขอคำแนะนำหน่อยสิ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ Thank you for your advice. Thank you for your advice. ใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที Anyone help me? Anyone help me? ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที Anyone ก็คือแบบใครก็ได้นะคะ หรือแบบสั้นๆ help me help me นะคะ ใครก็ได้ช่วยที เกิดอะไรขึ้น What happened? What happened? เกิดอะไรขึ้น ฉันเจ็บหลัง I hurt my back. I hurt my back. ฉันเจ็บหลัง ถ้าเปลี่ยนจากเจ็บหลัง เป็นเจ็บเข่า ก็เปลี่ยนจาก back นะคะ back ที่แปลว่าหลังก็เป็นหัวเข่า หัวเข่าก็คือคำว่า knee นะคะ knee K W K N W E นะคะ น E knee นะคะ อ่านว่า knee เจ็บหัวเข่า เปลี่ยนจากเจ็บหลังก็เป็น I hurt my knee นะคะ แปลว่าเจ็บหัวเข่า knee แปลว่าหัวเข่านะคะ ถ้าหลังก็คือ my back back แปลว่าหลัง ต่อมา เธอควรไปหาหมอนะ You should go to see a doctor. You should go to see a doctor. เธอควรไปพบแพทย์นะ ไปหาหมอนะ You should go to see a doctor. อ่ะ ต่อมานะคะ ประโยคที่เราน่าจะใช้บ่อย ได้แน่นอน อะไรมีหลายนอนนะเนี่ย ได้แน่นอน นี่ค่ะ ก็คือแบบ เออ ขอเติมน้ำเพิ่มหน่อยได้ไหม ขอน้ำแข็งเพิ่มหน่อยได้ไหมนะคะ แบบ of course here นะคะ ได้สิอ่านี่นะคะ ได้แน่นอน นี่เลยจ้า เอาไปเลยจ้า Of course here. เกรงว่าคงไม่ได้ค่ะ I'm afraid I'm afraid not. I'm afraid not. อันนี้คือใช้ทั่วไปนะคะ ไม่เกี่ยวกับน้ำแข็งเมื่อกี้นะคะแบบเออถ้าเราจะบอกว่าเออเออเกรงว่าคงจะไม่ได้ค่ะ แบบตอบปฏิเสธแบบสุภาพนะ เขาอาจจะขอให้เราทำอะไรให้หน่อย เอาเปิด ขอจอดรถหน้าบ้านหน่อยได้ไหม อะไรแบบนี้นะ I'm afraid not. คงไม่ได้นะคะ เกรงว่าคงไม่ได้จ้ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เขียนใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่าอยากจะให้สอนเรื่องอะไรนะคะ คลิปสอนภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายนะคะ ติดตามทั้งได้ในช่อง YouTube Facebook ละค่ะ แล้วก็ TikTok ค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye.